จ้า มาวัดกัน
มังคลเยตาปิพุทธจยมังคลาตคาตายโยวาจโนทินาทิเนตระเตมะตันเตหิตวานะเนกวิธิตานิตุปัตตวานิโมขังสุขะเมนะนโรสปันโย
ได้ไป
มหาการุณิโกนาโตหิตาปปารินังปุเรตวาปารมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโมตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยังมุเรสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิตยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปตามิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาทังสุ
เด้พอปองนั่นเสื้อได้ลายแบบใหญ่ อันนี้เสื้อลายเดี๋ยวเด้อ หลัง ไอ้เด้นั่นน่ะ
อยู่หลัง
เออเสื้อสีขาวน่ะเนี่ยเด้
ปอง
เอออะไรหลังเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เสื้อลายเนี่ยชุดไทยนี่เห็นบ่น่ะ
ได้
นี่เด้ผู้
ใส่ชุดไทยนี่วะ
เออ
แม่นบ่
แม่น พอปอง พออันยังก็ อันพอเขาจำมากำไร
มันบอก
<laughs> ที่หลังมาติ
เอามองกันเนาะ ก็ไปเนาะมา ยื่นใส่แล้วก็มาเลย
เบิ่งเด้อลูกว่าหัน
เป็นจังได
ถ่ายว่าหันดี
ถ่ายวิดีโอเด้
บ่แม่นถ่ายว่าหันถ่ายวิดีโอสมบ่
จ้า
ถ่ายเอื้อยแม่ว่าหัน
ถูกต้อง
โอ้ย
เดี๋ยวจีถ่ายให้อยู่
แล้ว
อยากเอาสมบ่ ถ่ายวิดีโอนะแก นี่เข้าภาษาสี่หมู่บ้านจ้ะสี่หมู่บ้านผู้ใดนี่
จ้ะ
นี่แหละ <laughs> บ่ฮู้จักเพิ่นนะ อันนี้เมียไอ้สา
เออ จักอยู่ แล้วบ่ได้มาให้ร้านหน่อยบ่มาใส่แท้ เราบ่แข็งแรง
<laughs> ต้องมีหลักฐานบ่ <laughs> อุ้ยหลักฐานหลายอยู่อะย่ายหลักฐานหลายอยู่แล้วถามอันปะน้อเอ็นปะน้อมถามแม่ใหญ่ถามปะตีนก็ได้ว่าซั่น <laughs> พยานหลายอยู่ใกล้ๆนี่ละ <laughs> โอ้คนหลายดี
มานั่งบ้าน
เมื่อวานวันวิสาขะบ่แม่นบ่
นั่นแหละจะว่าวันวิสา
บ่แม่นดอก
อืม
เข้าแถวเหมือนเดิม
นักเรียน
<laughs>
ระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิม
ฉี ค่อยจากบ้านไปโดน ค่อยบ่จักไผ
อัดเนี่ยได้ยินแต่ของอยู่บ่
ได้ยิน
แต่ไหมมันนั่งตะมอแต่แม่ว่าเป็นเว้ยเขามัน เป็นเด็กสมบูรณ์ โอ้แดดแค่เนี่ย
ไม่น่าบอก ใส่บาตรแล้วละจ้าเราทำพิธีเลยบัดนี้
พี่น้องเฮาก็ เงียบๆซะก่อนเนาะครับเนาะ รอฟัง ทำพิธี เอานั่งลงซะก่อน เงียบ เอาต่อไป กล่าวคำถวายภัตตาหาร ว่าตามกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทีนังวัตเมธานัง
สุทินังเมธานัง
อาสะวะกยาวหัง
สัพพะคะวะมหัง
วิภานาปตโยโหตุ
อิมานาปริโยหนโต
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ปัตตานิ
สปะริวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโยชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สัปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมหากัง
กัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
ภัตตาหาร
ภั ตาหาร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์รับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ